สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับผม เราพามาชม solution ใหม่สำหรับใครที่ใช้ Tesla Model 3 แล้วรู้สึกว่าจอติดรถเนี่ยมันเรียกจะแทบแบบไม่ตอบโจทย์เลย Google Map ไม่ได้ CarPlay ก็ต่อไม่ได้ เล่นเพลงอะไรก็ได้แค่ในส่วนของ Spotify ทีนี้เรามีตัวสินค้าใหม่มาให้ชมครับ เป็นจอขนาดเล็กนะครับ เป็นระบบ Android ที่ดีไซน์สำหรับ Tesla โดยเฉพาะนะครับ คือตรงนี้เราไม่ได้เจาะนะครับ เราเป็นการติดแปะลงไปมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ชุดสายเชื่อมต่อเนี่ยเป็น Plug and Play สำหรับ Tesla โดยเฉพาะ ความสามารถที่เราได้มานั่นคือการใช้ CarPlay หรือ Android Auto แบบ Wireless นะครับทำให้เราสามารถเนี่ย control ผ่านจากรีโมทตรงนี้ได้ครับเนี่ยปึ๊บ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 นี่ครับ ผมเข้า Google Map กดได้เลยนะครับแบบนี้ หรือจะกดบนหน้าจอก็ได้ครับ แตะออกไปนะครับ สามารถทำได้ทั้งสองแบบ แตะบนหน้าจอหรือจากรีโมทก็ทำได้เช่นกันนะครับ กดถอยหลัง นะครับ ผมเข้าไปส่วนของตัว Music นะครับ อย่างผมชอบฟัง Apple Music ผมก็สามารถเข้าไปฟังได้แบบนี้ครับ กดปุ๊บเข้าไป นะครับ แล้วเกิดจิ้มบนหน้าจอก็จิ้มได้เช่นกัน ง่ายมากๆครับ รวมถึงนะครับ เราสามารถสั่งงานจากมือถือถ้าเราบอกว่าไม่สะดวก แล้วก็เปิดตรงนี้ครับ ผมเล่นเพลงของ Maroon 5 เช่น Sugar เสียงออกทั้งคันอย่างเงี้ยครับ ง่ายๆนะครับ ทีนี้ครับถ้าเรานำทางทำได้ไหมครับ ได้เช่นกันครับ ผมก็เปิดตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าเราไม่อยากจิ้มบนหน้าจอ สะดวกบนมือถือ เรากดนี้ สยามพารากอน คือเราสามารถสั่งงานได้สองทางครับ สั่งงานผ่านจากหน้าจอเขาก็ได้ หรือสั่งงานผ่านจากสมาร์ทโฟนเราคุ้นเคยนะครับ จิ้มจึ๊บ นี่ครับ ง่ายๆ กดแบ่งครึ่งหน้าจอ นำทางพร้อมฟังเพลง แค่นี้ครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นบน Tesla ของคุณเลยนะครับผม ทีนี้ความสามารถอื่นๆก็คือเราสามารถที่จะกลับไปสู่หน้าจอของรถได้นะครับ แบบนี้ผมถอยหลังกัน นี่ครับกลับสู่หน้าจอของเมนูเขาก็สามารถเห็นสถานะของรถครับ เช่นเนี่ยครับวัดรอบต่างๆ ความเร็วเราสามารถดูได้ดูหน้านี่หล่อทั้งคู่เลย Data ทั้งหมดนะครับ sync มากับรถเลยครับ เปอร์เซ็นต์แบตสามารถดูได้ครับ อุณหภูมิต่างๆนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถ sync ข้อมูลมาได้หมดเลยนะครับผมแบบนี้นะครับ มีแอปพลิเคชันให้เลือกด้วยครับ เข้าไปเนี่ยสามารถดูแอปต่างๆ ได้ อย่างเช่น Browser เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูพวก YouTube ได้อย่างเงี้ยครับ ลองแตะให้จึ๊บ นะฮะ เนี่ยก็ดู YouTube ได้ นะครับ แต่ว่าตรงการใช้ YouTube เนี่ยเราต้องใช้เน็ตให้เขาด้วยนะครับผมซึ่งจะใช้ซ้อนกับในส่วนของ Wireless CarPlay ไม่ได้นะครับกลับ back ก่อน ผม back ให้นะครับ back ออกไป นะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปปุ๊บ นะครับ อันต่อไปจะมี Car Setting ข้ามครับ มี CarPlay เล่นไปแล้วเมื่อสักครู่ Screen Off ครับ ปิดได้แล้วครับ ถ้าเกิดอยากจะให้มันแบบดับหน้าจอลงไปก็ทำได้นะครับ และชุดนี้มี front camera ด้วยครับ สามารถกดเข้าไปปุ๊บ เปิดกล้องตัวใหม่ข้างหน้าได้นะครับ แบบนี้ จบนะครับ ผมว่าความสามารถจริงๆที่เราจะได้จากอุปกรณ์ตัวนี้นั่นคือตัวส่วนของ CarPlay นะครับ มันทำให้เราสามารถนำทางเดินทางฟังเพลงอะไรที่เราง่าย โดยจิ้มจากมือถือเราเอง หรือจากบนหน้าจอก็ได้โดยเห็นสถานะแบบนี้พร้อมๆ กันเพราะฉะนั้นหน้าจอตรงนี้ผมว่าแทบจะหมดความจำเป็นในการใช้งานหลักๆ ในการเดินทางของเราครับ นี่คือ solution ใหม่นะครับสำหรับใครที่ใช้ Tesla นะครับทำให้มีความบันเทิงมากขึ้น ใช้งานได้ง่ายขึ้น เรียกว่าแก้ปัญหาของวิทยุเดิมที่เรียกว่าไม่ตอบโจทย์ การใช้งานในประเทศไทยในตอนนี้จาก Humming Car Studio ครับผม